ตบมือครับโอ้โห สวัสดีครับก็เคยหรือไม่ bro ครับผม อี พี นี้ครับแขกรับเชิญก็เป็นคู่หูดูโอคล้ายๆต้ายัต
อ่า
อ่าไปพบกับเขาเลยครับขอเรียนเชิญครับผมน้องเจมส์กับน้องก้าวครับ ไม่ใช่มึง แต่ยังยังไม่ถึงตามึง
กูมาหลายวันแล้ว
เทปนี้อย่าเออมึงรอก่อน
กูมาหลายวันแล้ว
เออรอก่อนพี่อะรอก่อน
นี่กูมาสามสี่วันแล้วนะ เดี๋ยวไม่คุ้ม
มันก็รอก่อนแล้ว
เดี๋ยวไม่คุ้มค่าข้าวมึง
แล้วก็มาเนี่ยมึงก็ไม่ได้เรียกมึงมาเป็นแขกด้วย
มามาเหอะ
มา นั่นแหละ
มาเหอะเจมส์
กูว่ากูควรไปแล้วล่ะ
เอางี้อยากเข้าอยากอยู่ใช่ไหม
อยากอยู่
อ่ะงั้นกูถามเลยเคยหรือไม่
อ่า
เคยเอาไอติมทาหำให้หมาเลีย
นี่อันนี้มันซ้ำ
เขามีแต่แบบว่าไม่เคยเฮียนี่บอกมันซ้ำ
เทปหน้านะมึงขอนะเว้ย
เทปหน้าโอเคได้เต็มตัวเลยเต็มตัวเลยเพื่อน
เออ ไปแล้วครับผม
ตื่นตั้งตีสาม
ใส่บาตร
แดกเบียร์แล้วนอนต่อแม่งบอกหิวน้ำ
เรื่องจริงด้วย
บอกหิวน้ำ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเรื่องจริง
กินกินแทนน้ำเลยเหรอ
เหมือนทำจริง
หิวน้ำในตู้เย็นมีน้ำเบียร์อยู่ร้านค้าแม่งก็ออกไปซื้อ บอกหิวน้ำไอ้สัตว์หวัดดีเป็นทางการอีกทีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พี่ๆ
สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้โอ้โหน้องๆนี่เคยดูจากวงนอกเมื่อก่อน
วงใน
กูอยู่ข้างนอก
ก่อนหน้านี้ก็รู้จักกันในนามล่ามทรงกับนายฮ้อย
ใช่
ซาร่า ยินดีต้อนรับฮะเข้าสู่เคยหรือไม่ bro เออ
เคยดูมาบ้างยังดูไหม
เคยนะพี่ผมเคยดูเป็นร้อยกว่าตอนแล้วพี่
เดี๋ยวเพิ่งมีหกเจ็ดตอนเนี่ยไปดูอะไรมาเนี่ยก็รายการพี่ก็ง่ายๆเลยเหมือนเป็นรายการทอล์กพี่ถามคำถามเคยหรือไม่ในเรื่องต่างๆอ่ะผิวเผินจิบน้ำเฮ้ยช่ำชองเลยจะวัดประจำวันอาบแค่นี้ครับผมก่อนเริ่มเรามีอาประเพณีเพื่อให้คำถามมันขลังทีมงานครับ
ใครเป็นคนคิดก่อน
ประเพณีใครวะ นี่ครับเราก็จะต้องมีการ
โอ้โห พูดเหรอครับ
จุดธูปสาบานฮะว่าจะไม่โกหกนะครับของเราต้อง
ผมใช้ใจแช่แช่
ของมึงทูบสามอันไม่น่าเอาอยู่อ่า
ไม่พอครับ
ถือแล้วเหมือนคนขโมยพระ
พี่ผมไม่ได้ขนาดนั้นแหม วันนี้ ก็
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เจ้า ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี่สาบานหรือเปล่าเนี่ย
ผิดบทผิดบท
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
ข้าพเจ้า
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 ขอสัญญาว่า
สัญญาว่า
สัญญาว่า
จะไม่โกหก
จะไม่โกหก
ไม่โกหก
ไม่ปกปิดพูดแต่ความจริง
ปกปิดพูดแต่ความจริง
เฮ้ยไม่ปกปิด
อ๋อไม่
สาธุโอเคครับเรียบร้อยคราวนี้สบายใจแล้วคิดโกหกอะไรดูท้องฟ้าด้วยฝนจะมาแล้วฟ้าผ่าง่ายๆอ่ะ
ผมสู้
อ่ะคำถามแรกเห็นหน้ามึงสองคนเนี่ยโอ้ต้องถามเลยคำถามนี้ เคยหรือไม่ เคยโดนตำรวจค้น ถ้าแบบเอ้ยค้นแค่บางครั้งเออก็จิบน้ำพอแต่ถ้าแบบมึงตำรวจเจอพวกมึงไม่ได้อะตำรวจแม่งขยันขึ้นมาทันทีอะอาบน้ำโอ้โห
ไอ้เหี้ยกูไม่แปลกใจ
เปิดเปิดอันนี้คือเปิดรายการไหมเนี่ยอันนี้คือเปิดรายการไหมเนี่ย
ไม่แปลกใจเลยสักนิด
ไอ้ ว่ามึงหมดแก้วกูว่ามึงอาบเลยไหมมึงจะแดกหมดแก้วอ่ะ
เฮ้ยความจริงอะบุคลิกมันก็ไม่น่าคนนะ
โอ้
โอ้โหน่าจับไปเลยเนี่ย
สองขันเลยแล้วกัน
คอยหา
ถือว่าระบบ
ไหนมึงบอกมึงจะไม่เปียกไง
ระบบของตำรวจไทยยังใช้งานได้อยู่
พุ่งมาเลยพุ่งมาเลยพุ่งมาปึ๊บไปไหนหนุ่มไปไหนเฮ้ยเราเป็นใครเนี่ยอ๋อผมทำงานอยู่ที่วงในครับอ๋อพี่รู้จักแล้วแล้วอีกคนนึงชื่ออะไร
การันตี ก็ขนาดเขารู้จักเขายังค้นมึงอ่ะ
ตรวจไว้ก่อนนี่เฮียเผื่อได้โบนัส
อืมเออตรวจได้ก่อน
แม่งพุ่งมาเลยแบบ
เหมือนกันพี่แบบไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มลงมาก่อน
ไอ้เฮียนี่น่าจะฝากขังไว้ก่อนด้วยเพื่อกันเหนียว อย่างน้อยให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้แม่งอุ่นใจไว้ก่อนด้วย
คำถามต่อไปครับ เคยหรือไม่ เคยโบกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ไม่กล้ารับ
มันน่าจะทุกคนเลยปะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน
หลังกล้องนี่มัน
ส่วนมากแท็กซี่มันไม่รับนะเว้ย
เอ้ย
ไม่ใช่แค่ลุกอย่างเขา
ใช่จริงๆแล้วมันอาจไม่ใช่ลุกด้วยมันเป็นเรื่องของแท็กซี่เอง ไอ้เหี้ยส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นส่งทุกอย่างกูรู้ยันบ้านนะรู้ยันเหี้ยอะไรหมดอ่ะคุยกูมันอ่ะแต่ไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปเหี้ยไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็เปียกก็กันหมดอ่ะไอ้สัตว์
เฮียแล้ววันนั้นผมแม่งโดนแบบฝนตกอะพี่แล้วแม่งเรียกแท็กซี่แท็กซี่ไม่ไปไอ้สัตว์เอ้ยแบบฝนตกอะ
แม่
เห็นเราตากฝนอยู่อะแบบพี่แบบอย่างแย่อย่างเงี้ยนะ
เราแล้ว
บางทีแม่งก็แล้วแต่ที่จุดบางอันเปรี้ยวโบกไม่ไปกูถามพี่ครับพี่กลัวพี่พี่เลยไม่ไปมันเปรี้ยวใช่แต่พี่ขับรถเข้ามาในที่เปลี่ยว งงไหม
พี่เข้ามาได้ยังไงก่อน
กูอยู่ในล็อกในบ้านล็อกล็อกในล็อกบ้านกูแม่งเปลี่ยวแม่งน่ากลัวโบกไม่ไปพี่ขับรถเข้ามาในนี้
เออ เออ
ไอ้เหี้ย
เข้ามาทางเปลี่ยว
ไม่รถรถ
เออ
แล้วมึงจะมาอ้างว่าเปลี่ยว
รถพี่เขามีไฟหน้าไง
อ่าแต่เขาบอกว่ามาส่งคนไงแต่ขากลับไม่อยากรับคนจากที่นี่ออกไปข้างนอก
อ่า
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
อ่ะแล้วถ้าแบบอ่ะถ้าเรื่องไอ้แบบโบกแล้วไม่รับอ่ะเบสิกแบบแล้วเคยแบบขึ้นไปแล้วอ่ะแล้วแท็กซี่แบบเขาเหมือนระแวงกลัวเราเงี้ยเคยมีไหม
มองกระจกหลังไม่บ่อยอะ กระจกหน้าไม่ไม่มองเลยไปแกไปไอ้เหี้ยเจแม่งมองกระจกหลังเดียวเลย
บางทีเราไปไกลหรือมีข้างหน้ามีรถติดเงี้ย
เออ
น้องลงนี้ไหมมีวินมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอ้พี่ผมเรียกพี่มานะเดี๋ยวจะถึงแล้วเฮ้ยแต่น้องไม่ข้างหน้านี่จะถึงอยู่แล้วเหมือนกันลงนี้ได้ไหมได้พี่ตรงนี้ก็ได้พี่
เอ
คือไม่เห็นข้างหน้าเป็นซอยเปลี่ยวแม่งอ้าง
เอแล้วมึงอะ
ข้างหน้าเออข้างหน้าเป็นซอยเปี่ยวอะแบบซอยพี่ยัดอะ
เลย
แม่งคิดในใจเอาแน่เออ
ไม่ไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้า
ไอ้กูเคยนั่งแท็กซี่ไป
อ่ะ
ด่าน คนขับแท็กซี่ด่านไอ้น้องด่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เออ
อ้าว
คนขับแท็กซี่นี่คือ
อ้าว
เออ
แบบ
ไม่ใช่เรื่องของ
คนขับแท็กซี่อ่ะ
เฮ้ย
เราแล้ว
ด่านน้องน้องแม่งด่านข้างหน้า
ด่านด่านด่านเลยเหรอ
แม่งด่านวะไอ้เหี้ยเราต้องหนีแน่ๆแล้วกูนั่งอยู่ในรถแล้วแบบพี่
พี่หนีทำไมพี่พี่พี่
พี่หนี พี่หนีคือพี่หนีเพราะว่าพี่ดื่มมาพี่ดื่มมา
เมาอย่ากินเหล้าต่อ
พี่ดื่มมา
ไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อ
พี่ไปดื่มมาบ้านเพื่อนแล้วบังเอิญเราโบกมันเป็นทางเดียวกับบ้านกันอย่างน้อยพี่คิดว่าเออมันก็ตีค่ากงค่าแก๊สขากลับหน่อยได้ไม่ตีรถฟรีจอดเข้าปั๊มเฮียกูต้องลงไปหาคันใหม่ ไอ้สัส
อยากมุมสัตว์
ไอ้เฮีย
คำถามต่อไปครับ
ครับ
เคยหรือไม่ เคย จับเด็กเป็นตัวประกัน
โอ้โห
ตัวประกัน
นี่ของเรากำลังเชิญไอ้ฆาตกรข้ามชาติมาปะเนี่ย
มึงก็ดูดิมันน่าถามมาล่ะมึงก็ดูดิ
ไอ้ คำถามมึงก็
เผื่อมันอาบอ่ะมึงเป็นพลเมืองดีเลยนะเว้ยมึงเรียกตำรวจ
เอ้า มันอาบกูอุ้มลูกกลับเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้ามันอาบไอ้
อยู่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วนะอยู่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วนะ
เออ
ไม่เคยเหรอ
ไม่ใช่พี่โอ้ไปทำอย่างนั้นทำไม
เด็กๆเราไม่เล่นวิ่งไล่จับคือมาเล่นเฮ้ย
เออ
เออใครจะเหมือนพ่อมึงวิ่งขึ้นรถเสาไฟฟ้าผม
เฉยๆไม่มี
เพราะพ่อกูไม่เคยจับเด็กเป็นตัวประกันเคยจับแต่กะหรี่บางนาเป็นตัวประกัน
พ่อแม่เขาคง
ไอสัตว์กะหรี่ไม่พอแล้วแม่งอารมณ์หงุดหงิดขึ้นพ่อมึงอะ
วันนั้นพ่อพี่โป๊ะแตกก็
เป็นไงโดนจับได้
สารภาพเองก็คือเนี่ยนั่งคุยเล่นกับมันเนี่ยว่าแบบเฮ้ยตรงแยกบางนาเนี่ยมันมีกะหรี่นะก็ไม่ใช่กะหรี่ธรรมดาด้วยกะหรี่แบบเป็นกระเทยอ่ะแล้วจะใส่ชุดลาตรีเดินอยู่แถวแบบริมถนนอะบางนาตราดอะแล้วก็นั่งคุยกันว่าเฮ้ยมันมีนะเว้ยอย่างงู้นอย่างนี้แล้วพ่อพี่ก็นั่งอยู่ข้างๆเมาเลยอ๋อกะหรี่บางนาเหรออ๋ออ๋อสวยสวยพ่อเพิ่งไปเอามาพ่อเพิ่งไปเอามานั่นแหละ
เออ เมา
นั่งช็อกกันหมดเลย
กูเพิ่งได้ยินการพูดคุยแล้วมีผู้ใหญ่เข้ามาเติมความมั่นใจว่าเออมัน
เออ
มีคนมารีวิวอะ
เออ
แล้วคนรีวิวเป็นพ่อเพื่อนพ่อเพื่อนกูมารีวิวแล้ว
อ๋อคำถามต่อไป
ปีนเสาไฟ หรือว่า
ทรงจะดูดม้านั้นนะ
เคยหรือไม่
ครับ
เคยวิ่งราวกระชากทองเคยวิ่งราวกระชากทอง โอ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยมันจะจิบ
ไม่นี่นี่เติมน้ำไม่ใช่พี่อันนี้ไม่เกี่ยวพี่อันนี้อันนี้เติมเติมน้ำเลยพี่
อ๋อเฮียโอ้ตกใจเลย
กูเนี่ยจะถามแล้วว่ากี่เส้นในสัตว์
ถามกลับกันดีกว่าตรงข้ามกันเคยหรือไม่ เคยทำความดีช่วยเหลือสังคม
โอ้โหอย่างนี้นี่ต้องต้องยังไงดีวะ
ใครๆก็
น้ำในโอ่งคอปะเนี่ย
รู้ ต้องต้องเลยว่า
เฮ้ย
ใครๆก็รู้เราคนดีมั้ง
ดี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 อันนี้ดี
โอ้น้ำในโอ่งคอปะเนี่ย
นี่อย่าดูเขาจากภายนอกนะครับ
เออมึงจุดธูปกันไปแล้วนะ
กูนี่หลายขันเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ความดี
นี่นี่คนนี้คนนี้ของแท้
คือ
นี่เขาทำความดีเพื่อน้องไง
ก็คือเพื่อน้อง
เพื่อนน้องน้องที่ไหน
ให้ให้ค่าเทอมน้องให้ค่าเทอมน้องหรือเปล่าเป็นทุนการศึกษา
อ่า อ่าค่าเทอมสุดให้แบบเด็กแต่ไม่ใช่เด็กเล็กเด็กแบบวัยแบบนักศึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบอันนี้เพื่อนพี่นี่
ยากไร้เด็กอ่าเด็กครับ ศึกษา ใกล้ใกล้จบแล้วไงเหลือ
พี่การันตีเลยชอบช่วยเหลือเด็กๆตามแบบถนนเพชรบุรีรัชดาอะไรเงี้ยเป็น
แยกไฟแดงขายพวงมาลัย
อ๋อ
ดอกมะลิดอกมะลิ
แล้วก็ อ๋อ
มึงจะคุยเรื่องความดีไหมอ่ะ พอคุยเรื่องความดีกูไปอาบ มึงก็เอาเรื่องความเหี้ยมาให้กูอีกมึงไม่ถามเรื่องเหี้ยไปเลยล่ะมึงจะถามเรื่องทำความดีทำไม
ขอโทษ
ก็มีบ้างครับพี่บริจาคเงินบริจาคข้าวของเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยครับในที่ชนบทห่างไกลอะไรเงี้ยครับก็สิ่งที่เขาต้องการอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ใช่ครับ
เออ เออ โอ้ มันก็ต้องมีมาบ้างนะ ช่วยเหลือ
ใช่ครับ
โอเคงั้นคำถามต่อไปเลยครับ
เฮ้ย กูอาบความดีไม่ตั้งเยอะมึงไม่ชวนคุยเลย เรื่องเหี้ยเนี่ยชวนคุยเล่าขยายเรื่องเหี้ยของกูเนี่
ยังไม่ได้เล่าเออ
ไป
ยเรื่องอื่นจังอะเรื่องดีๆมึงไม่เคยขยายกูเลยไอ้เหี้ยทุกวันนี้นี่กูเดินผ่านนี่เด็กอยู่กับแม่นี่แม่ที่อุ้มลูกขึ้นเอวเลยเหี้ยมันแก้เลี่ยนหน่อย
อ่าเห็นเห็นอาบเห็นอาบ
อ่ะถ้าเป็นความดีนะเป็นความดีที่ช่วยเหลือคนอื่นอ่ะพอเราจะลึกก็เวลาที่แบบว่าเจออะไรเงี้ยก็ชอบอุดหนุน
อ่า โอ้อุดหนุน
อุดหนุนอุดหนุนอ่า
ที่จะมันมีแบบนั่งร้านอาหารจะมีอ่าเด็กมาขายดอกไม้ขาย
เออเด็กเงี้ยมึงจะพูดเด็กขายติดกันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เออ เออ
เออ
อ่า
อ่าหรือไปไหนอย่างเงี้ยเวลาไปอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้กินไม่ไม่ได้รู้ไม่ได้กินแต่ก็อยากอุดหนุนซื้อซื้อ
อ่ะ ช่วยซื้อเด็กช่วยเหมา
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย น้องๆอ่ะช่วย
น้องๆอีก
น้องๆก็ไม่รอดอ่ะอ่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คนขายวัยเยาว์อ่ะ
วัยเยาว์
ผู้ใหญ่ก็มีแก่ก็มี
อ่ะ อ่า
พอบอกว่าแก่ก็มีกูดูแย่อีกซื้อคนแก่
วัยเยาว์แม่งเหี้ยกว่าเยอะวัยเยาว์
อ่า
เออ
อะ
ก็ช่วยอุดหนุนอะไร
อ่า
หนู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 
อย่างงี้
บริจาค
อ่
อ๋อ
บริจาค
า
เพราะเราแบบ
มูลนิธิอ่า
อยากช่วยเหลือ
ใช่
เป็น
เพราะเราเป็นคนดี
ใช่ใช่
สมทบทุนกองทุนค่าเราเรียน
เออ ไม่ใช่ลูกมันยืนขายอยู่
โอเค
ลูกมัน
รู้
มันส่งลูกกับเมียไปยืนขาย
อ๋อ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 
แต่จะคุยกันแบบนี้กูว่าคำถามต่อไปดีกว่า ดูครอบครัวกูแย่กว่าเดิมอีก นี่ลูกกูถึงขั้นขายยืนขาย
อะไรดีๆเห็นไหมพี่ก็มีอ่าถามไปแล้วนี่
อ่าโอเคพี่
เพื่อตอกย้ำให้คนที่เขามองเราแต่ภายนอกเคยทำความดีไหมนี่อาบ
นี่ก็ได้ อ่า
อ่าคำถามต่อไปเลยครับเคยหรือไม่เคยดูดกัญชา
หมดกันบุญที่ทำมา
เอ้
เฮ้ย
ย
ไอ้เหี้ยนี่ปลูกมึงปลูกแน่นอนเลยกูดูแล้วไอ้สัตว์ท่านนี้ต้องลองปลูกเองละ
โอ้โห พี่พี่แค่เคยลองลองไม่เคย อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือทางไล่เลยปะเนี่ย
อันนี้
พอละมั้งพอละมั้ง
แล้วเมื่อกี้อาบคือคือ
อ่ะ กูปลูกกูปลูก ปลูกปลูก ช่วยเพื่อนปลูก
การปลูกก็ต้องอาบแหละน้ำท่วมเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย มึงส่งออกนอกเลยไม่ได้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มันเป็นเรื่องสมุนไพรอ่ะมันไม่ได้แบบไปทำร้ายใครอ่ะ
อืม
ถ้ามันเคยแบบวิ่งราว
อ่า
เออเออนั้นน่ะ
หรืออะไรอ้างว่ามันอีกเรื่องไอ้เหี้ยนะว่ามันเป็นแบบ
อืมใช่ใช่
รสนิยมส่วนตัวเป็นเรื่องปกติกัญชา
เช้ามาก็ไป หลุมก่อน
แล้ว
ก็ไปวัน
อ่ะเริ่มไม่ปกติได้ไอ้เหี้ย เริ่มไม่ปกติแล้ว
อ้าว ยังปกติอยู่เลย
มันก็จะมีช่วงไหล
บางทีมันมีช่วงไหลไงแบบเวลาทำงานเครียดๆหรืออะไรเงี้ยแบบ
เอ อเหี้ย
อ๋อ
เล่นเกมเครียดๆเงี้ยครับ
คำถามต่อไปครับอันนี้อยากรู้
ไม่ต้องรู้สักเรื่องได้ไหมพี่
เข้มเข้ม
<laughs> ผมจบแล้วผมออกไปเทปนี้ผมจบแล้ว
ลุกเข้มเข้มโหดโหดมันมีแบบมุมอ่อนโยนไหมอ่า
อืม
เคยหรือไม่เคยดูหนังแล้วร้องไห้
อุ้ย
ไม่ได้ร้องเยอะขนาดนั้น
เฮ้
เฮ้ยผมผมเป็นคนที่แบบว่าเซนซิทีฟมากเลยเว้ย
ย อืมมีมุมอ่อนโยน
เรื่องเพื่อนเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อย่างพี่พี่ไม่ไม่เคย
แล้วแล้วแต่บทเลย อืม
เฮ้ยสองขันเลยเพื่อน
ทำไมมึงไม่เคยดูหนังร้องไห้กันเหรอ
บริการหน้าเหลี่ยมผมก็ร้องไห้เลยพี่
ไอสัตว์
ฉากไหนวะ
มึงควรป่วยอะไรเฮีย ถ้ามึงบริการนั่นเหลี่ยมมึงร้องไห้
หยอก
เรื่องปกติ
อ่ะเรื่องล่าสุดเรื่องล่าสุด
ใกล้ใกล้สุดก็ดาบพิฆาตอสูร
ภาคสอง อิเมจิโนยาอิบะ
ดาบพิฆาตอสูร
แอนิเมะ
อ๋ออ่า
อ่าเป็นอ
อนิเมะ
ตอนนี้มันเอ่ออ
นิเมะครับ
อ๋อ
นิเมะ
เป็นแบบว่า
ทำท่าเป็นไหมท่าฉากฉากดาบกีโจกี
ตอนตายปะ
ฮีดาฮู
อะไรเนี่ยเดี๋ยว นี่หลุดหมดแล้วเนี่ย
อินนั่นแหละหนังส่วนมากอ่ะมันอินเลยทำให้เราร้องไห้อะไรเงี้ยไม่มีแบบนั่งแล้วเป๋าตังหายแล้วมาร้องไห้เลยเหี้ย
อ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดาพอดีกูไม่เคยไงก็เลยแบบเอ้ยลองถามดู
พ่อมันตายมันยังไม่ร้องไห้เลย อันนี้พี่เข้าใจมันเป็นเพื่อคบกันมานานไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องมัน
พี่แม่งเข้มแข็ง เออ เข้มแข็ง
เข้มแข็งเฮียเลยล่ะ
นานแล้ว เรื่องมันนาน
พ่อกูยังอยู่ ยังไม่เข้าใจผิดอ่ะคำถามข้อต่อไปครับ เคยหรือไม่ เคย
แล้วกูถามมาหนึ่งพอกูถามมุมของโจนะ
อ่ะอ่ะ
มึงเคยเดินเฉยๆแล้วหมาเห่าอะ
เคยดิ
เคยปะมึงเคยเดินไป
มันแล้วแต่คนนะ
หรอ
เดินไปแล้วเด็กร้องปะเด็กไม่เล่นด้วยเด็กร้องหรือไม่ให้อุ้ม
มาเคย
เคยปะแต่ได้ออกมา
บางทีแบบว่าเด็กเห็นก็อยากเล่นไงแต่พอพ่อแม่เด็กๆก็บอกว่าอย่าไปเล่นกับมันเลยแบบระวังจับ
โคบอย
อ่าแสดงว่าหนักกว่าพวกกูนั้นเด็กแค่ร้องอันนี้พ่อแม่ร้องไอ้สัส
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พ่อแม่ร้องแทนเด็ก
ไอ้ที่นี่ยืนพ่อแม่ร้องแทนเด็กอ่ะ
เออ
อย่าเลยลูก
อย่าเลยลูกอย่าไปเล่นกับมันอย่า
แล้วเคยนี่ไหมแบบพ่อแม่ไม่ใช้เราเพื่อขู่ลูกกินข้าวเดี๋ยวนี้นะกินไม่หมดให้พี่เขาจับให้พี่เขาจับจับไปเรียกค่าไถ่นะ
เคย
กู
แล้วเราเราเราโดนมึง
กูกูกูโดนมาแล้ว
แล้วกูต้องทำหน้าแบบ
ก็เคยโดน
หลาน
เป็นไง
โอ้โห
กูเลยอ่ะอันนี้กูเหมือนโดนเรื่องที่บ้านโดนแต่ หลานกู
อ่า
เออนี่นี่ทำตัวดีๆนะทำตัวไม่ดีนี่นายยัดเข้ามานั่นน่ะ
กลัวกลัวเลย
กลัว
กลัวเลยแบบ
เปิด
กลัวด้วย
ไหนอะ
แล้ว
แล้วก็กูกูกูก็พยายามจะปรับสัมพันธ์กับหลานให้ได้
กลายเป็นความสัมพันธ์ เออ
แต่หลานก็เริ่มห่างความสัมพันธ์ของกูไปเรื่อยๆโดยที่กูไม่ได้เป็นคนกระทำ
แล้วพอเราอยากเข้าไปเล่นกับหลาน
หลานกูร้อง ร้อง เดินเฉียดยังตัวแข็งเลยกูเดินเฉียดหลานหลานยืนอย่างเงี้ย แต่นี่หนักพ่อแม่ตัวแข็งแทน
หมดคำถามแล้ว
กลับเลยพี่
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวอยู่ก่อนแต่ว่าว่ามีคนกลุ่มหนึ่งอ่ะอยากถามพวกมึงต่อ
นี่
ใครอะพี่
ตำรวจตำรวจ ผมไม่เรียกถามมันเรียกสอบสวน
วนมาตำรวจอีกแหละ ไม่พ้น
เอา
ที่บอกไปเมื่อกี้ไม่มีผลเหี้ยอะไรเลย
ตัวตัว
ที่กูบอกไปเมื่อกี้
ความดีนี่คือตัดออกไปเลยไม่ต้องมีแล้วความดี
เฮ้ย อ่ะ
อี พี นี้ออกไปนี่กิ้งกังเลยครับมา
แฟนคลับ
ตำรวจตำรวจ ครับ
ไอ้เหี้ย
ก็หมดคำถามนี่อัปเดตดีกว่าตอนนี้มีจะเริ่มทำโปรเจกต์หรืออะไรไหมทำช่องอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวมีใช่ไหมอนาคตข้างหน้า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีครับอนาคตข้างหน้าฝากติดตามด้วยนะครับผมเลย
อ่า
แต่ว่าน้องๆจะไปช้านิดนึงนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับเส้นนั้นมีด่านหรือเปล่า
ครับ
ต้องเผื่อเวลา
อย่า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 ตั้งด่านก่อนนะครับ
แล้วก็ต้องเผื่อเวลาออกจากบ้านด้วย
ใช่ใช่
อ่ะก็นะครับ
ก็จะเดินทางยาก
อ่ะก็ใครติดต่อจ้างงานนะครับก็
ครับผม
มีช่องทาง ดี เอ็ม inbox ไปได้เลยนะครับ
ครับผม
อี พี นี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ผู้สนับสนุนที่เป็นทางการก็มาตำรวจนครบาลแล้วก็
อ่า
สายตรวจผบทบภาคตำรวจไซเบอร์ผมบอก
ใช่ไหมใช่ไหมเลยอ่ะ
ไซเบอร์ ไซเบอร์นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนที่อนุญาตให้มาวันนี้ถอดเครื่องที่ขาออกเลยใช่ป่ะ
ขอแล้ว
นี่กำไรเอ็มพี่
น่าจะกรมราชทัณฑ์
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ครับยินดี
ขอบคุณ
น้องๆเดิน
ครับยินดี
ครับ
ทางมาไกลขอบคุณ
มากครับพี่
ครับ
มากครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
อันนี้ เราไม่ได้ฟันห่างแล้ว
ไม่ห่างแล้วใช่แต่ก่อนห่างห่างห่าง
ฟันห่างนะ
ฟันห่างไม่เป็นไรกูอยากจะรู้
เออ
ถามน้องมัน
ฮะฟันห่างแล้วเป็นไร
แต่น้องมันดูคลิปพวกน้องบ่อยแล้วแต่แบบ
แล้วทำไมว่า
ก็เอามันไกลละ
แล้วมันเป็นไรฟันห่างมันเป็นอะไร
มันห่างก็มีหัวใจพี่
มีส้นตีนด้วยฟันห่าง ไม่อยากเห็นส้นตีนของฟันห่างไหมล่ะ
ไม่ก็ถามน้องแต่หายแล้วเนี่ย
หายแล้วพี่
ทำไมยังไม่หาย <coughs> ไปซ่อนเงินเมีย
มึงอยากเอาหายไปสักซีกไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
อยากห่างไหม
อยู่ครบๆแล้ว
ไป
สดชื่นนะพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเปลี่ยนชุดก่อนน้องเดี๋ยวป่วยเจ๊ดัว
ครับ ได้ปะเนี่ยพี่